คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม การพนันมีความเสี่ยงไม่แนะนำให้เล่น และทำตาม
โอเค สวัสดีครับ พบกับช่องของลุงสองนะ Gladiator's Glory นะ แวบเข้ามาดูเกมเก่าอีกหนึ่งเกมนะ ไม่เก่ามากหรอกเพิ่งออกแต่บรรยากาศเกมมันดูเก่าๆนะ ก่อนจะเข้ามาดูในเกมดูในกลุ่มกันสักนิดหนึ่งนะ ในกลุ่มก็ยังเหมือนเดิมการพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลนะ ลุงมองว่าการที่เรามีกลุ่มแบบนี้จะมีประโยชน์กับพวกเรานะ ถ้าใครขยันดูขยันอ่านหน่อยมาดูว่าอุ้ยเกมนี้คืออะไรเสืออ้วนอ่ะเป็นของค่ายไหนเราไม่รู้เราก็มาดูจากในกลุ่มแล้วก็สอบถามเพื่อนสมาชิกได้นะนี่คือประโยชน์ของกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะใครยังไม่มีกลุ่มหรือสนใจจะเข้ากลุ่มแบบนี้ก็ลิงก์คอมเมนต์แรกนะมาเกมสายซื้อเกมนี้นะขอลองปั่นสักแป๊บหนึ่งก่อนนะเดี๋ยวค่อยซื้อนะ bet 30 30หมุน ลุ้นกันก่อนว่าการจ่ายเป็นยังไงนะ ชอบอย่างเดียวเกมนี้เพลงมันสนุกดีลุงว่า คิวมา วายมาลุ้นสองทางลุ้นตัวคูณด้วย คูณ5คูณ5เยอะอยู่นะเยอะอยู่นะอยู่ที่ว่าจะได้ยังไงอ้าวขยับกันก่อน9มา9มา ตัวอักษรล้วนๆเลยเว้ย อุ้ยดอกนี้มาเยอะดอกนี้มาเยอะ10มา1ไหมมาอยู่หน้ากากมา อะไรก็ได้นี่ที่ไม่เป็นตัวอักษรนะลุงยิ้มหมดแหละให้มันมีคำนวณขยับมาก่อนนะ ที่กลมๆเป็นทุน 10,000 บาทนะพาเข้ามานะ พอขยับเล่นตามใจตัวเองวันนี้นะไม่ตามกงตามกลุ่มตาม Lucky Time นะ โอ้โหเต็มกระดานดีจัง10มาโอ้โหว่าเจมาอีกดอกนั่นเอมาก่อนเจพลาดไหม แม่พลาดไว้ไม่ได้ไม่ได้10มาก่อน พอเริ่มมีคำนวณวายกูหายไปอีกวายกับตัวคูณที่น่ารักหายไปไหนเอ่ย ลุ้น3ช่องแบบนี้แอบหวังได้ แอบหวังได้อีกหนึ่งยังไม่ติดคำนวณไม่มาเว้ยต้องติดอย่างเดียวโอ้โหขายของ ขายของขายของนะ2 scatter มาไวจะดูว่าขายของอีกรอบไหมหนึ่งไม่ติด JQ ไม่มีเข้าอย่างเดียว ไม่ได้ อุ้ยพอเป็นแบบนี้ก็สนุกดีเหมือนกันนะมันได้ลุ้นเว้ย อุตส่าห์วายมาไม่ติดอีก คนละเรื่องกับช่วงต้นเลยนะช่วงต้นแม่งจ่ายดีนะมาเรื่อยๆเลยนะ พอมาค่อนมาทาง รอบหลังเนี่ยช่วงหลังเริ่มจะไม่จ่ายหูยโลอย่างเยอะ 4หมุนสุดท้าย แม่งตอนแรกแอบหวังว่าไม้แรกจะได้กำไรนะตอนนี้ตามทุนอีกแล้ว9มาวายหายไปเลยตอนนี้ อุ้ยหน้ากากมา เดี๋ยวลุงจะขอเล่นเบ็ด30แต่คราวนี้ขอเป็นเปิดเทอร์โบดูมั่งนะขอเช็คกันสองแบบแบบไม่เทอร์โบกับเทอร์โบอันไหนดีกว่า มาวายมาวายแบบนี้อุ้ยแน่พอเริ่มต้นเกมมาดีทุกทีเลยเว้ย พอเริ่มต้นเกมน่าดูมาดีอีกแล้ว scatter 1ตัวลุ้นมา ลงลงลงแม่ไม่ติดอีกเว้ย กำลังจะชมว่าต้นอุ้ยคูณ2ตัว แม่งจ่ายเบาไปหน่อยนะ24คูณ4มา ขยับคูณ2อุ้ยหน้ากากมา เสือไม่ติดมาสักตัววะ อุ้ยดอกนี้วายด้วยคูณ3อ้าวโหสวย แบบนี้สวย มาสวยๆมาสวยๆอุ้ยหน้ากากโอ้โหอยากได้ผู้ชายช่องหนึ่งมากเลยนะดูมาดิ เต็มสักขนาดนี้รอบเดียวเลิกได้เลยนะนั่น คูณ3มาอีกพอเป็นเทอร์โบจ่ายหนักเหมือนกันเว้ยวายมาคูณ3แม่งโล่ไม่ลงมาหน่อยวะ แต่ช่วงท้ายมันก็จะเงียบๆอีกแล้วใช่ไหม โอ้โหไม่เงียบ132คูณ5เอาวะ ไม่เงียบเว้ยรอบนี้ไม่เงียบมาอยู่มาอยู่660เอาเว้ย ประเดิมมันต้องแบบนี้ประเดิมแบบนี้แล้วก็ไปกินต่อช่วงท้ายด้วยนะมึงอย่าประเดิมแค่ช่วงต้นนะมึงก็หายไปนะ แม่งกลับมาตั้งต้นเท่าเดิมอีกละกลับมาเป็น 10,000 บาทเท่าเดิมนะขอเป็นเบ็ด40รอบแรกต้องปิดเทอร์โบก่อน30วันนี้ขอเปิดปิดปิดเทอร์โบนะ ยังเงียบอยู่ มาขยับมา คูณ3ใส่มาอีกตราบใดที่ยังไม่ตามทุนอ่ะมีลุ้นเว้ย แม่วายมาเชื่อมอย่างเยอะไม่ติด มาตามทุนแล้วค่อยมีสติกลับมาอีกรอบหนึ่งตอนนี้15หมุนลูก อุ้ยพอ bet 40ปิดธรรมดาอุ้ยอยากได้สิงโตอยากได้เสือไม่เคลงมาทำไม จ่าย10 บาท ลุ้นหนึ่งตัวลุ้นหนึ่งตัวเอาหน่อยดิอยากเข้าข้างในแล้ว ยังไม่ติดโอ้โห แม่งแอบหวังว่าจะเข้าข้างในได้นะ คิวมา อุ้ยหน้ากากมา ไม่ได้ ห้าหมุนสุดท้าย โอ้โห ตอนนี้นะขอเป็นเปิดเทอร์โบทำแบบเดิมเลย30หมุน9มา เอ้ยมาหน้ากากไหลลงมาไหลลงมา ไหลลงไหล ขยับมาขยับมา ตอนนี้ขยับมา โอ้ยเต็ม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  เต็มเต็ม อุ้ยวายมาวายมาโอ้โหวายมารอตัวคูณมาเหี้ยคำนวณไม่ติด9มาต่อ แม่ง bet 40ไม่ทำงานเลยขอตื่นเต้นสักชุดสิจะมาไหมตื่นเต้นสักชุดหนึ่งลูก พักเข้าไปพางเข้าไปอุ้ยวายมาดอกนี้ <laughs> ทำไมไม่ไหลต่อไปอีกสักนิดสักหน่อยวะ อุ้ยดอกโอ้ยวายคูณ2ไม่ลงล็อกไม่ลงล็อกสักทีเว้ย เหมือนกับตารางคำนวณมาสวยนะอยู่ที่ว่าจะล็อกไม่ลงล็อกไม่ลงล็อกนี่ ตามหมุนสุดท้าย10มาวายมาเชื่อม อะ เอาไป มาเดี๋ยวไป bet ที่3มาไป bet 50นะเล่น step เดิมเลยนะ30แรกก็คือธรรมดา30หลังเป็นเทอร์โบนะ bet 50ไล่ bet ของแท้วันนี้ไล่ bet ของแท้ ก็เงียบเหลือเกิน วายโอ้โห สักไม้หนึ่งสักไม้หนึ่งพลิกนรกกลับมา10มาวายเชื่อมอยู่คูณ2อุ้ยหน้ากากมาดอกนี้70อยากได้แบบเต็ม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 แบบเป็นพันเลยมีไหมวะจะมีสักครั้งไหม ไม่อยากซื้อนะลุงขอเล่น bet 50 auto turbo สลับกันไปก่อนนะ เอ้ยลุ้นหนึ่งตัว หน้ากากไปต่อผางเข้าไปเอ้ยเอาเว้ยเอาเว้ย11 J3 ก็ได้ล้างกระดานไปก่อน แม่ไม่ได้สักอย่างหนึ่งไอชิบหาย17หมุน วายเชื่อมมาแล้วคูณ2เบาเกิน โอ้โหคูณมันต้องได้มากกว่านี้ดิ เสียงมันดังก้องแก้งก้องแก้งอยู่นั่นนะเวลาคำนวณแม่งไม่น่าฟังเลย วายเชื่อมเจมาคูณ2อีก เบาอีก120นะ ตามทุนไม่เยอะจนน่ากลัวนะตามทุนไม่เยอะจนน่ากลัวถือว่าโอ้โห ไม่ติดหน้ากากเสือ แม่งมันลายคำนวณมาสวยสวยขาดแค่ลงล็อกอย่างเดียวนี่ตอนนี้ ยังไม่ลงล็อกนะคูณ480ยังไม่ลงล็อกยังไม่ลงล็อก10มา ตำแหน่งเหมือนจะดีเหมือนจะดีเหมือนจะสุดแม่งมันกักอยู่ไว้วายเชื่อมโอ้โหดอกนี้มาสวยแล้วลูก ปึ๊บแม่อีกสักรอบไม่ได้นะ220นะ สักไม้หนึ่งเถิดมาแบบเต็มจริงๆอ่ะเต็มจริงๆพร้อมคูณจริงๆอ่ะ วายเชื่อมมาแล้วคูณ3อุ๊ฟ คำนวณเดียวตลอดเลยเวลาติดตัวคูณนี่ สุดท้ายแบบไม่เปิดเทอร์โบมา เดือดกันต่อขอเปิดเทอร์โบที่ bet 50 30หมุนนั้นรอบนี้ขอมีอะไรเปลี่ยนแปลงมั่งเหอะ ปึ๊บ ปึ๊บ 4หมุน5หมุนคำนวณไม่โผล่ แม่งกว่าจะโผล่ คูณ3โอ้โห 7.5 เกิน 2,000 นะมึงตามทุนเกิน 2,000 เรียกกลับมาสักครั้งก่อน เรียกกลับมาก่อน ตัวอักษรนะเอาออกไปเอาสัญลักษณ์รูปภาพโอ้โหหน้ากากเสือ ไอ้ยาไม่มีคำนวณเลยเอ้ยเอาหน่อย แม่หน้ากากเสือไม่ลงมาหน่อย10มา อุ้ยพอเปิดเทอร์โบรอบนี้แม่งกลายเป็น โดนเยอะว่ะ โดนเยอะว่ะรอบนี้ แม่งพูดไม่ออกเลยเจอคำนวณแบบนี้ คูณ220เอากลับมาสัก 8,500 ก่อนไม่ถึง ลุงไม่ไปไหนนะลุงขออยู่ที่เดิมอีก30หมุน แม่งไม่กล้าขยับขึ้นเบ็ดร้อยอ่ะกลัวไม่จ่ายนะขอเขย่าดูตรงนี้ก่อนสัก30 1,500ดูก่อนเป็นยังไงบ้าง อุ้ยกดหยุดพอดีแม่งเข้าฟรีชิบหายกำลังจะเปลี่ยนเบ็ด โอ้โหมา10หมุนฟรีตามอยู่ 3,000 ตามอยู่ 3,000 แม่งหวังว่าจะมีอะไรให้แบบตื่นเต้นได้ลุ้นนะเว้ย ปึ๊บหมุนหนึ่งมาเลยหมุนหนึ่งคูณ3ซะด้วย พางเข้าไปสะสมรอตั้งไว้คูณ350รองเท้ามาก่อนวายต้องมายังไม่ติดนะถ้าวายไม่มาตัวคูณ3ไม่ได้ขยับนะ9มา แม่งวายไม่ลงมาเลย ปึ๊บวายมาเชื่อมดอกนี้คูณโอ้โหคูณ6มาใส่ด้วยนั่นคูณ9ใส่ลงมา225มาอีกมาอีกรองเท้ามาแล้วโล่ช่องหนึ่ง ไม่ติดนะอีก5หมุน ปึ๊บไม่ติดนะแห่ง3หมุน เอ้ยวายได้ใช้อยู่ วายได้ใช้รองเท้าได้ใช้10ได้ใช้ หรือรองเท้าได้ใช้ขอโล่ช่องหนึ่งโล่ช่องหนึ่งมา25เอาดิใส่ไปคูณ15เอาไว้ เอาไว้975อีก2หมุนลูกวายมาไหมโอ้โหเต็มเต็มขอวายก่อน แม่งไม่สว่างว่ะ1หมุน ไม่สว่างหาต่อ9ลง3โอ้โหมาลุ้นหมุนสุดท้ายกัน ไอ้เต็มเต็มอยู่ตัววายไม่ลงทีแม่วายไม่ลงไม่ได้ใช้นะโอ้โหเบ็ด50จ่าย1,100จ่าย1,100นี่นะ ยังดีไว้ได้กลับมานิดนึง เอาอีกแล้วเล่นไซกูแบบโลเลลังเลแล้วจะไปต่อว่าจะถอยหลังดี จะไปต่อหรือถอยหลังดีนะ 8,300 นะ ถ้าซื้อเบ็ด50 3,700 8,300 เรียบร้อยครึ่งหนึ่งเลยลุงขอวัดดวงซื้อที่เบ็ด50นะทุน 3,000 กว่าบาทเนี่ยอย่างน้อยๆทุนออกไป 5,000 นะถ้าเกิดไม่จ่ายเลยลองดูขอวัดดวงนะจบไม้นี้คือพอ 55,000 นะติดกลับมาอยู่แล้วนะอยู่ที่ว่าจะได้กลับไปเยอะกว่าเดิมหรือว่าจะน้อยนะ หรือว่าจะขาดทุนเท่าไหร่เดี๋ยวมาลองลุ้นกันที่10หมุนเนี่ยเดี๋ยวรู้เรื่องเลย10หมุนนี้ ว่าจะจ่ายยังไง ไป วาบ1ไม่ติด โอ้โหเงียบ9มาตัวคูณมาให้ไวหน่อยดี9มาคูณลงมาหน่อย ยังไม่ลงมาตัวคูณลงมาหน่อยวายกูไปไหนก่อนตอนนี้ วายกูไปไหน อึบเจมาก่อนวายกูไปไหน10มาแล้ววายเพิ่งจะโผล่มาคูณ3แม่งรองเท้าสักคู่หนึ่งมา ไม่ติดนะคูณ3เพิ่งจะโผล่มา 5,000 ละ ได้ทุนกลับมาครึ่งหนึ่งละ อึ๊บ10มา9ลงมา1ไม่ติดอีก5หมุนโอ้โหเพิ่งขยับได้คูณ3เอง10มาแล้ววายมาเชื่อมแล้วคูณ2แน่หน้ากากเสือไม่ได้ขยับออกมาด้วย3หมุนไม่ติด2หมุน อุ้ยหนัก1หมุน10มาโอ้โหไม่มีตัวแพงแบบมายั่วเลยป่ะ โอ้โหลุ้นหมุนสุดท้าย เรียบร้อยเลยแบบนี้ไม่ต้องดันทุลังไม่ต้องหาอะไรต่อ จบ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 ทำใจแล้วก็ไปหาอย่างอื่นทำเลยถ้าแบบนี้ไปต่อมีแต่หมดฝากไว้แล้วกันนะเอาเป็นว่าถ้าเกิด ให้กำลังใจลุงแล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะโอ้ยอมยอมยอมไปหาเกมอื่นเล่นต่อเก็บไว้ 5,000 บาทเสียไปเถอะที่เสียก็ยอมไปโอเคไปละบ๊ายบาย